เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถที่จอดกันอยู่บนโชว์รูมครับ ไปกันเลยวิวเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่คันนี้ครับ คันนี้เป็น GLC ครับเพื่อนๆ นี่ สวยมากเพื่อนๆ เราชอบคันนี้มากเลย หรือนี่ครับเพื่อนๆ เราชอบคันนี้เพราะว่าเบาะเขาเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลกาแฟเพื่อนๆบางครั้งมันก็ดูเป็นส้มครับผม คันนี้จะเป็นตัว G เอ้ยไม่ใช่ G สิ CLE เพื่อนๆ CLE เบาะแดงครับเพื่อนๆขาวเบาะแดงคันนี้สายสปอร์ตอาจจะ แบบต้องชอบแน่นอน ไม่ใช่อาจจะชอบ ต้องชอบทุกคนแน่นอนสำหรับสายสปอร์ต และสายไฟฟ้าครับรักโลกนะฮะ นี่ครับผม EQE เราชอบคันนี้มากเพื่อนๆ เพื่อนๆดูลายล้อ ลายล้อเท่มากๆเลยฮะ และ Big Boss พี่ใหญ่ของเรานะครับก็คือ GLS ครับคันนี้เพื่อนๆมันเท่ มันดี มันจึ้ง และคันนี้ฮะ CLS อันนี้หลายคนชอบมากเลยคูเป้4ประตู คันนี้จะเป็นตัว GLE ครับเพื่อนๆ เราชอบคันนี้มากเลย เราชอบทุกคันเลย ชอบทุกคันที่เป็น Mercedes-Benz <laughs> เพราะว่าเราพูดคำว่าเราชอบคันนี้มากบ่อยมากจริงๆ เราคือเราชอบทุกคัน และคันนี้ครับเพื่อนๆ A200 จริงๆ เราชอบคันนี้มากเลยนะเพื่อนๆ คันนี้ขับสนุกจอดง่ายด้วยเพื่อนๆ จอดง่ายเพราะอะไร คือน้องเป็นไซส์พอดี และด้านหน้านะครับก็คือจะเป็นรถทดลองขับของ Premage Autohaus สุราษฎร์ธานีของเราครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนแบบอยากทดลองขับนะครับ เพื่อนๆ แวะมาได้เลยนะครับ ที่เบนซ์ Premage Autohaus สุราษฎร์ธานี บ๊ายบายครับ